ผมเพิ่งลองใช้ใบมีดตัดหญ้าตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากครับ รุ่นที่ผมเลือกเป็นแบบ 8 ฟัน เหล็กแข็งแรงทนทาน จับแล้วรู้สึกมั่นคง ไม่โยกเยกเลย ใช้งานได้ดีจริงๆ ตรงตามที่โฆษณาไว้ จากประสบการณ์ที่ลองใช้ สามารถซื้อเฉพาะใบมีดอย่างเดียวก็ได้ หรือจะซื้อพร้อมด้ามก็มีให้เลือก ใบมีดมีทั้งฟันและคมมีดด้านใน สามารถเกี่ยวแล้วฟันต้นไม้เล็กๆ ให้ขาดได้สบายๆ ใครสนใจก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองเพื่อสั่งซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัดหญ้าได้เกลี้ยงมาก แถมยังขุดดินได้ด้วย เพราะตรงนี้เป็นคมมีด สามารถฟันต้นไม้เล็กๆ ให้ขาดได้ทันที รับรองว่าสะอาดแน่นอน ทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนตัวผมให้คะแนนว่าใช้ดีมากดีมากเลยนะครับ ใครสนใจกดที่ลิงก์ในตะกร้าสีเหลืองได้เลยครับ